Korat Loifaa Marathon 2021 10-12 ธันวาคมนี้นะคะ
10 ธันวาคมสำหรับ Fun Run 5K มาวิ่งชมพระอาทิตย์ตกตอนเย็นกันนะคะ
11 ธันวาคมมาวิ่งแบบมินิมาราธอน 10.5K ที่เลือกได้ว่าจะวิ่งตอนเช้าแบบ sunrise หรือจะวิ่งตอนเย็นแบบ sunset ก็ได้ค่ะ
12 ธันวาคม สายฮาล์ฟ 21.1K ไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงนะคะ
Korat Loifaa Marathon 2021 ฉลองครบรอบ 10 ปี 10-12 ธันวาคมนี้ มาวิ่งกับเรานะคะ